กระแสของ Nissan Micra อี วี ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันสำหรับประเทศไทย เพราะ Micra นั้นมันก็คือ March ในบ้านเราที่เคยดังอยู่พักหนึ่ง แต่ก่อนที่จะคืนชีพ นิสสันเคยขาย Micra K สิบสี่ ซึ่งหลายคนนั้นอยากให้มาไทย และข้อมูลจะเป็นอย่างไรไปดูกัน Nissan Micra เจนนี้เริ่มทำตลาดครั้งแรกในปี สองพันสิบหก ซึ่งเป็นตัวตายตัวแทนของ Nissan March หรือ Micra K สิบสาม ในบางประเทศ ซึ่งประเทศที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือฝั่งยุโรปและอีกไม่กี่แห่งที่อ้างอิงจากตลาดยุโรปเป็นหลัก โดยมีข้อสังเกตที่ว่าชื่อรุ่นก็จะแปะเฉพาะ Micra เท่านั้นไม่ได้แปะชื่อ March แต่อย่างใด รวมไปถึงเม็กซิโกที่เพิ่งปรับหน้าใหม่บนพื้นตัวถังเก่าที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนัก ซึ่งทางเราได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเพื่อเป็นความรู้เสริมนะครับ งานดีไซน์ภายนอกจากเดิมที่ดูกลมๆน่ารัก กลายเป็นดีไซน์ที่ดูเหลี่ยมและโฉบเฉี่ยวมากๆ เริ่มจากไฟหน้าก็จะมาเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งเซ็ตตั้งแต่ตัวโปรเจคเตอร์ไปจนถึงไฟหรี่และไฟ Daytime Running Light ที่จะมาเป็นแบบมากกว่าน้อยกว่า ซึ่งที่เซนเทียนามันเชนเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ขายไม่ออกนั่นแหละ ดีไซน์ก็จะมาในธีมเดียวกัน ส่วนตัวกระจังหน้ายังคงในธีม V-Motion พร้อมกับเส้นเฉียงที่จะรับกับดีไซน์อย่างลงตัว พร้อมปิดแก้วที่โลโก้นิสสันเพื่อแสดงว่ารถคันนี้มีระบบความปลอดภัยที่ครบครัน แต่จะมีอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน และมีการตกแต่งด้วยสีดำเงา ซึ่งจะต่อเนื่องกับช่องดักลมด้านล่างที่มีขนาดกระทัดรัด อีกทั้งไฟตัดหมอกหน้าจะมาเป็นแบบทรงเหลี่ยมเหมือนกับนิสสันโนตเลย และตรงลิ้นล่างก็จะมีการตกแต่งสีดำเพื่อความเท่ ส่วนตัวถูกก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนที่มีพื้นที่ใหญ่มากๆ และแน่นอนว่าต้องทำธีมมากกว่าน้อยกว่าตามระเบียบ อีกทั้งตัวกรอบไฟตัดหมอกหน้า พร้อมกับแผงสีดำที่จะปิดทึบบริเวณไฟตัดหมอกหน้า เพื่อให้ติดตั้งในภายหลัง หรือตกแต่งเพื่อความเท่แค่นั้น ส่วนกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ ซึ่งแบบ แอล อี ดี ก็จะเล็กเรียวยาวมาก แต่ถ้าเป็นแบบฮาโลเจนก็จะมาเป็นแบบดวงๆ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างเหมือนกัน แต่พอมองมุมนี้ปุ๊บ อือหือ คิดถึง Ford Fiesta ตอนที่ขายบ้านเราอยู่เหมือนกันนะ เส้นสายด้านข้างจะตามเทรนด์ในยุคนั้น ซึ่งจะลดความโค้งมนลง เริ่มจากแนวกระจกที่ดูเหลี่ยมสัน แต่ก็แอบโค้งมนอยู่เล็กน้อย พร้อมทำให้ดูต่อเนื่องกัน และมือจับประตูที่ด้านหน้าก็จะทำให้ดูแข็งแกร่งขึ้น ส่วนด้านหลังก็จะย้ายขึ้นไปข้างบน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกรอบกระจกหน้าต่าง ซึ่งรถญี่ปุ่นในยุคนั้นและยุคนี้ก็ใช้กันอย่างแพร่หลายในระดับหนึ่ง ส่วนชายล่างบางรุ่นก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเงินเพื่อความสวยงามอีกด้วย พอมองด้านหลังปุ๊บ ความเหลี่ยมสันมันกระแทกตาเต็มๆเลย ซึ่งดีไซน์นั้นอาจจะได้รับเอกลักษณ์จากนิสสันคิกส์ในบ้านเราก็เป็นได้ ทั้งไฟท้ายก็จะมาเป็นแบบทรงเหลี่ยมสัน โดยส่วนที่เป็นมากกว่าน้อยกว่าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ส่วนที่เหลือนั้นหลอดไส้ทั้งชุด พร้อมคิ้วเหนือป้ายทะเบียนสีตามตัวรถ ขณะที่กันชนหลังก็จะมีแถบสีดำยาวๆ และเป็นพื้นที่ของเซ็นเซอร์ รวมถึงไฟตัดหมอกหลังที่จะอยู่บริเวณด้านล่าง รายละเอียดอื่นๆ ก็จะมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนมาเป็นแบบก้านสั้น และเสาอากาศที่จะเป็นแบบ ยาวเลย ซึ่งผิดกับรถบางรุ่นในยุคเดียวกันที่จะมาเป็นแบบครีบปลา ส่วนล้อรถจะมีให้เลือกถึง สี่ แบบ เริ่มจากล้อฝาครอบ สิบห้า นิ้ว ก็จะมาเป็นแบบดีไซน์เรโทรหน่อย แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบโมเดิร์นก็จะเป็นฝาครอบ สิบหก นิ้ว ที่จะมีขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนล้ออัลลอยก็จะมีทั้งขนาด สิบหก นิ้ว ซึ่งตัวก้านนั้นดูสวยงามปราดเปรียว ซึ่งถ้าใครอยากได้ไปสั่งที่นิสสันได้เลย เขานับเป็นอุปกรณ์เสริม แต่อีกลายหนึ่งก็จะมีขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งจะดูโฉบเฉี่ยว และดูสปอร์ตกว่า แต่ก็ยังคงเอามาจากนิสสันเวอร์ซ่าหรืออัลเมร่าในอเมริกาเหนือเหมือนเดิม แต่ถ้าใครอยากได้แบบสปอร์ตสุดๆ ก็จะมีแบบ ห้า ก้าน แถมดีไซน์นั้นดูโฉบเฉี่ยวเหมือนกัน พร้อมกับขนาด สิบเจ็ด นิ้วตามเคย ขนาดตัวรถจะมีความยาว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร และฐานล้อยาว สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร เทียบกับรุ่นที่แล้วเห็นจะชัดว่าตัวรถจะยาวกว่า สองร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร กว้างกว่า เจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร และฐานล้อยาวกว่า เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร แต่ความสูงลดลงจากเดิม หกสิบ มิลลิเมตร ยิ่งไปเทียบกับ Mazda สอง ที่ใครหลายคนบอกว่าแคบ จะเห็นว่าตัวรถสั้นกว่า สามร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร แต่ความกว้างเพิ่มขึ้น สี่สิบแปด มิลลิเมตร เตี้ยลง สิบห้า มิลลิเมตร และฐานล้อสั้นกว่า สี่สิบห้า มิลลิเมตร ยิ่งเทียบกับ Yaris ที เอ็น จี เอ ผู้มาที่หลัง จะเห็นว่า Micra ยาวกว่า สี่สิบเก้า มิลลิเมตร กว้างกว่า สี่สิบแปด มิลลิเมตร ฐานล้อยาวกว่า ยี่สิบห้า มิลลิเมตร แต่เตี้ยลง สี่สิบ มิลลิเมตร เรียกได้ว่าขนาดตัวรถนั้นจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับ Yaris ที เอ็น จี เอ อย่างชัดเจน ซึ่งไม่แปลกครับ เพราะว่าเป็นรถที่เน้นขายยุโรปทั้งคู่เลย สีตัวรถมีให้เลือกถึง สิบสอง เฉด ถือว่าเยอะใช้ได้เลย แน่นอนว่าจะมีทั้งสีขาว Solid White ที่เป็นแบบธรรมดา และสีขาวมุก Glaze White Pearl ที่จะดูมีค่ามาหน่อย เสริมด้วยสีเงินยอดฮิตอย่าง Platinum Silver Metallic พร้อมสีเทาที่จะเจือน้ำเงินนิดๆอย่าง Gunmetal Grey Metallic แต่ในภายหลังก็จะมาเป็นแบบเทาเข้มพันธุ์แท้อย่าง Eco Grey ซึ่งสีนี้ก็จะเทาจนกลายเป็นดำไปแล้ว แต่ถ้าเกิดอยากได้ดำจริงๆแล้วก็ก็จะมี Enigma Black Grey เป็นทางเลือกอีกด้วย ซึ่งจะดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เริ่มเข้าสู่สีสันสดใสอย่างสีน้ำเงิน Power Blue Metallic ที่จะดูมีพลังเอามากๆ ส่วนสีแดงก็จะมีทั้ง Passion Red ที่เอาใจวัยรุ่น กับแดงเข้ม Burgundy Metallic ที่เอาใจวัยผู้ใหญ่ และมีโทนสีที่ใกล้เคียงกับผลเชอร์รี่อีกด้วย ส่วนสีโปรโมทมาพร้อมสีส้ม Energy Orange Metallic ที่มีความกระปรี้กระเปร่ามากๆ ส่วนสีเขียวยังคงอยู่ครับ และใช้ชื่อ Pulse Green Pearl น่าเสียดายที่สีนี้อายุสั้นไปหน่อย เพราะทำตลาดเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้น และสีครีมไอวอรี่ที่ทำให้ตัวรถดูหรูหราขึ้นอีกเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม โค้ดสีของนิสสันรุ่นนี้จะอ้างอิงในฝั่งยุโรปเป็นหลัก ซึ่งจะไม่เหมือนกับฝั่งอาเซียนและอเมริกาที่แม้ว่าชื่อต่างขนาดไหน แต่โค้ดสีนั้นมักจะใช้ร่วมกัน แต่ถ้าเกิดว่ามันยัง unique ไม่พอแล้วก็นิสสันก็จะมีส่วนเสริมการตกแต่งบริเวณชายล่างด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ตลอดจนล้ออัลลอย และฝาครอบกระจกมองข้าง มีทั้งสีน้ำเงิน ส้ม ขาว และดำ แต่ถ้าเกิดไม่สะใจก็จะมีเวอร์ชัน Ultimate ที่จะมีการตกแต่งสติกเกอร์บริเวณหลังคาและฝากระโปรงหน้าอีกด้วย แต่ดูเหมือนว่ายอดขายนั้นมันค่อนข้างน้อย จึงปิดโอกาสเลือกส่วนนี้ในภายหลัง ภายในห้องโดยสารว่ากันง่ายๆ ยกมาจากอัลเมร่าทั้งก้อนนั่นแหละครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดหลายส่วนที่แชร์ร่วมกันได้ ตั้งแต่แดชบอร์ดฝั่งผู้โดยสารก็จะมีการบุด้วยวัสดุนุ่ม พร้อมกับช่องแอร์ที่จะมาเป็นแบบวงกลม และมีเก๊ะหน้าอีกหนึ่งจุด จากเดิมที่จะมีถึงสองจุด คาดว่าน่าจะทำเป็นแบบลึกๆ เหมือนกันกับอัลเมร่ารุ่นที่แล้วอยู่ดี คอนโซลกลางมาพร้อมกับช่องแอร์ที่จะดูเข้ากับแดชบอร์ดได้เป็นอย่างดี พร้อมกับไฟฉุกเฉินที่จะมาเป็นแบบกดง่าย และแน่นอนว่าความปลอดภัยในฝั่งยุโรปมันเข้มงวดมากๆ จึงต้องติดตั้งไฟเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยและถุงลมบริเวณด้านขวามือ เครื่องเสียงมาพร้อมจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว ดีไซน์แบบ Nissan Style รองรับ เอส ดี card เครื่องเล่น ซี ดี ตลอดจนการเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี ส่วนลำโพงจะให้สูงสุดถึง หก ตำแหน่ง แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปแล้วก็การันตีด้วย Bose ที่จะทำให้เสียงเพราะขึ้นกว่ารุ่นปกติแน่นอน ส่วนรุ่นรองลงมา เครื่องเสียงก็จะถูกลดเกรดให้เป็นหน้าจอวิทยุแบบธรรมดา รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ พร้อมกับระบบปรับอากาศที่เป็นแบบมือบิด ซึ่งสเปคยุโรปยังไงก็ต้องมีฮีเตอร์มาให้ ส่วนรุ่นแพงๆ ก็จะมาพร้อมกับ Air Auto ที่แม้ว่าจะเป็นโซนเดี่ยว แต่ปุ่มควบคุมต่างๆ ปรับดีไซน์ให้ดูพรีเมียมขึ้น พร้อมกับปุ่มฮีเตอร์สำหรับเบาะนั่งถึง สอง จุด และปรับได้ถึง สอง ตำแหน่งอีกด้วย แม้จะไม่ดูเตะตาเหมือนกับเวอร์ชันโดนัทเหมือนกับรุ่นที่แล้ว แต่อย่างน้อยก็จะได้ความหรูหราเพิ่มเข้ามา อ้อ ลืมบอกไปว่าดีไซน์แบบนี้พบได้ใน Nissan Serena อีกด้วยนะ แต่จะเป็นของเจนที่แล้วแทน ด้านล่างมาพร้อมกับช่องเก็บของจุกจิก ที่จะพอเก็บโทรศัพท์มือถือ พวกลูกอม หรือเศษเหรียญได้ ตลอดจนปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ และช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี แบบ Type A ในยุคนั้นก็ถือว่ายังคงเป็นมาตรฐานอยู่ ก่อนที่ Type C จะเข้ามากลืนมาจนถึงทุกวันนี้ และถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าปุ่ม Start ก็จะอยู่บริเวณคอนโซลกลาง หลายคนอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นัก เพราะว่ามันเข้าถึงกันง่ายเกินไป แต่ก็นั่นแหละครับ มันเป็นเอกลักษณ์นิสสันมาตั้งแต่รุ่นนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนบริเวณเกียร์มีการติดตั้งวัสดุนุ่ม บริเวณที่รองขา อีกทั้งยังมีการตกแต่งสีเงินตรงรอบๆฐานเกียร์ ซึ่งหัวเกียร์ธรรมดาในรุ่นท็อปๆก็จะมาพร้อมกับการตกแต่งที่ดูหรูหราอย่างชัดเจน และคงสงสัยว่าทำไมมีแต่เกียร์ธรรมดา อันนี้เดี๋ยวค่อยเล่ากันในภายหลัง ส่วนคอนโซลกลางก็จะมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่ง และเบรกมือยังคงเป็นแบบดึงอยู่นะ แต่ก็จะมีการตกแต่งด้วยหนังที่ดูหรูหราขึ้น อีกทั้งกล่องคอนโซลกลางก็จะมีแค่กล่องจริงๆ ฝาปิดกับที่พักแขนนั้น ไม่มีนะครับ ถือว่าปกติมากๆสำหรับรถระดับนี้ในยุโรปนะ ฝั่งคนขับก็จะมาพร้อมกับมาตรวัดดีไซน์เหมือนกับนิสสันในหลายรุ่น ทั้งหน้าจอสีตรงกลางขนาด สี่จุดสอง นิ้ว และตัวฟอนต์ต่างๆที่จะเน้นอ่านง่าย แน่นอนว่าพร้อมเติมไฟเรืองแสงเพื่อความแพรวๆ อย่างไรก็ตาม มาตรวัดแบบนี้ถือว่าไฮเทคสุดณเวลานั้น ก่อนที่รุ่นอื่นๆ จะได้มาตรวัดแบบจอสี เจ็ด นิ้วมาแทน ไม่ใช่อื่นไกลครับ อัลเมร่าบ้านเรานั่นเอง ส่วนตัวเบสิกก็จะถอดไฟเรืองแสงบนมาตรวัดออก ถ้าเกิดอยากเห็นต้องเปิดไฟเอาเอง และจอกลางก็จะถูกลดเกรดเป็นจอขาวดำ แต่ก็บอกข้อมูลละเอียดนะ ไม่ใช่แบบจอเครื่องคิดเลขเหมือนกับรถหลายๆรุ่นในทุกวันนี้ ส่วนพวงมาลัยจะมาเป็นแบบ D shape ซึ่งในตอนนั้นถือว่าเป็นของใหม่แกะกล่องเลยแหละ พร้อมกับปุ่มควบคุมที่จะทำให้ดูเพรียวบาง และดูทันสมัยขึ้น มีการหุ้มหนังมาให้ตามระเบียบ ส่วนตัวรองลงมาก็จะมีการใช้วัสดุยูรีเทนที่มีการกัดลายให้ดูสปอร์ตขึ้น ปุ่มควบคุมนั้นจะเหลือเพียงแค่ Cruise Control แบบปกติเท่านั้น ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ยังคงเหมือนเดิม แต่ไม่ต้องห่วงครับ พวงมาลัยรุ่นนี้สามารถปรับได้สี่ทิศทาง พร้อมที่ปัดน้ำฝนและไฟหน้าอัตโนมัติทุกรุ่นย่อย เรียกได้ว่าข้าวของล้ำๆแบบนี้จัดได้อย่างทั่วถึงเลยทีเดียว ส่วนปุ่มควบคุมก็จะมีทั้งปุ่มเกี่ยวกับมาตรวัด ทั้งปรับไฟส่องสว่าง และข้อมูลเกี่ยวกับระยะทาง ตลอดจน idling stop และปุ่มเตือนรถออกนอกเลน ส่วนอีกปุ่มจะเป็นอย่างไร ซึ่งอีกปุ่มนั้นผมก็ยังไม่ทราบว่ามันคืออะไร ตัวกุญแจนั้นถ้าเป็นตัวท็อปก็จะมาพร้อมกับรีโมททรงเมล็ดข้าวที่เราคุ้นเคยกัน แต่ถ้าเป็นตัวรองลงมา ตัวกุญแจจะเป็น Jackknife Key เหมือนกันกับอัลเมร่ารุ่น E เลย บนหลังคาจะมาพร้อมกับไฟอ่านแผนที่ในดีไซน์ที่คุ้นตามากๆสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นิสสัน พร้อมกับกระจกมองหลังที่ตัดแสงทั้งแบบออโต้ที่จะสามารถโชว์ภาพจากกล้องได้ หรือจะเป็นตัดแสงธรรมดาสำหรับรุ่นที่ถูกกว่า แต่แผงบังแดดยังไงก็มีแค่กระจกเหมือนเดิม ส่วนเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ให้ดูโอบกระชับและนั่งสบายตามที่รถระดับนี้ควรจะให้ได้ บางรุ่นล้ำกว่านั้นให้ลำโพงมาให้ถึงสองตำแหน่ง อีกทั้งเข็มขัดนิรภัยสามารถปรับสูงต่ำได้เช่นเดียวกับเบาะนั่งเลย แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เบาะไฟฟ้าแล้วก็ฝันไปเถอะครับ เพราะว่ารถระดับนี้เขาก็ให้ปรับมือกันทั้งนั้นเป็นเรื่องปกติ ส่วนเบาะหลังจะมีพนักพิงศีรษะครบสามตำแหน่ง แต่ทว่าบนหลังคาจะมีแค่ที่แขวนเสื้อเท่านั้น ซึ่งรถยุโรปหลายค่ายก็เป็นแบบนี้ แต่จะมีจุดหนึ่งที่พีคมากๆ นั่นก็คือตัวแผงประตู แม้ว่ารถรุ่นนี้ตัวท็อปก็จะมาพร้อมกับมือจับประตูโครเมียม แต่กระจกด้านหลังจะเปิดด้วยการหมุนมือ เท่ากับว่ารถรุ่นนี้มีกระจกไฟฟ้าเฉพาะคู่หน้าเท่านั้น ถ้ามันในรุ่นเบสิกก็ถือว่าไม่แปลกอะไร เพราะว่าเขาเน้นทำราคา ถ้าว่าสำหรับไมคราเจนนี้ กระจกไฟฟ้าจะเหลือแค่คู่หน้าเท่านั้น แถมไม่สามารถล็อกตัวกระจกได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม กระจกมองข้างจะสามารถพับด้วยไฟฟ้า เรียกได้ว่าออปชั่นมันก็ดูย้อนแย้งกันสุดๆเลย ดีไซน์แผงประตูเรียกได้ว่าแทบจะยกจากอัลเมร่าเลย แต่จะมีการปรับรายละเอียดส่วนบนที่ต่างกันเล็กน้อย แต่ก็ว่าไม่ได้นะ รถคันนี้มันมาก่อนอัลเมร่าปีกว่าๆ ส่วนพื้นที่ห้องเก็บของจะมีความจุถึง สามร้อย ลิตร ถ้าไม่จุใจ สามารถพับเบาะได้ในอัตราส่วน หกสิบ สี่สิบ และได้พื้นที่เพิ่มเป็น หนึ่งพันสี่ ลิตร ก็ถือว่ากว้างสมตัวเลยแหละ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าพื้นที่ด้านหลังก็จะมีการกรุด้วยวัสดุที่เนียบในระดับหนึ่ง พร้อมกับแผ่นปิดสัมภาระด้านหลังและไฟส่องสว่าง โดยสีภายในจะมีให้เลือกถึง สาม เฉด นั่นก็คือสีส้ม สีฟ้า และสีแดงเข้ม ซึ่งแต่ละสีนั้นแสบๆทั้งนั้นเลย และยังไม่พอ เบาะนั่งแต่ละสีนั้นมีดีไซน์ที่แตกต่างกันอีกด้วย ความปลอดภัยมาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ เอ ดี เอ เอส ที่ตรวจจับผ่านกล้องด้านบน และเรดาร์เหมือนกับ Nissan Note และ Almera Minor Change มาพร้อมระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน ไฟสูงเปิดปิดอัตโนมัติ ตลอดจนระบบเตือนมุมอับด้านข้าง และขณะถอยหลัง ประกอบกับกล้องมองภาพ และเซ็นเซอร์รอบทิศทาง ซึ่ง สาม อันหลังนี้จะมีให้ในบางรุ่น ยังไม่นับความปลอดภัยขั้นเบสิกที่จะให้ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว และช่วยขึ้นทางลาดชัน ตลอดจนถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งที่จะให้กันครบทุกรุ่น ขุมพลังเรียกได้ว่าเกิดมาเป็น city car จริงๆ ทั้งเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร กำลัง เจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด เก้าสิบห้า นิวตันเมตร หรือถ้าเกิดอยากติดเทอร์โบ ขนาดก็จะลดลงเหลือ ศูนย์จุดเก้า ลิตร แบบ ไอ จี Turbo กำลังอยู่ที่ เก้าสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่วนเครื่องดีเซลก็จะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ดี ซี ไอ จาก เรอโน กำลังอยู่ที่ เก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แม้ขุมพลังจะหลากหลาย แต่จับกลุ่มลูกค้าไม่ถูกเลย เพราะว่าถ้าเน้นคนเมืองจ๋าๆแล้วก็อาจไม่ถูกใจ เพราะไม่มีเกียร์ออโต้สักเครื่อง แต่ถ้าเกิดเน้นใส่ซิ่งเต็มๆ อาจจะไม่ถูกใจอีก เพราะแรงม้าที่ได้มันไม่ถึงร้อยสักรุ่น เรียกได้ว่าขุมพลังทั้งสามนี้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดซิ่ง หรือคนที่ชอบขับเกียร์ธรรมดาอยู่แล้ว อาจจะถูกใจมากกว่า พื้นฐานตัวรถยังคงเป็น V Platform เหมือนเดิม แต่จะมาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam พร้อมกับระบบช่วยเข้าโค้ง และช่วยขับขี่บนทางขรุขระอัจฉริยะ อีกทั้งยังมาพร้อมกับดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลัง และพวงมาลัย power ไฟฟ้าตามระเบียบ เรียกได้ว่าสเปคทั้งหมดนี้เอาใจคนเมืองจริงๆ แม้รถรุ่นนี้จะไม่มีการ minor change อย่างจริงๆจังๆ แต่ก็จะมีการปรับอีกเล็กน้อย เพราะสิ่งที่ปรับจะมีเพียงกระจังหน้าที่ดูสปอร์ตขึ้น และปรับแค่บางประเทศเท่านั้น ไฟหน้ามาเป็นแบบรมดำ และที่สำคัญล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว ก็จะมีการปรับดีไซน์ให้ดูเฟี้ยวขึ้น โทนสีภายในลดความฉูดฉาดลง โดยจะมีสีเบจให้เลือก ซึ่งจะเหมือนกับอัลเมร่าตัวท็อปๆเลย มีให้เลือกทั้งแบบชุดใหญ่ที่จะมีทั้งแดชบอร์ดและเบาะนั่ง หรือจะเอาชุดเล็กที่จะมีแค่แดชบอร์ดเท่านั้น ส่วนสีส้มก็ยังคงมีให้เลือกอยู่ ไม่หายไปไหน แต่ลวดลายเบาะนั้นกลับเรียบง่ายขึ้นแทน ส่วนรุ่นไหนโชคดีหน่อยจะมาพร้อมกับที่พักแขนด้านหน้า แถมสามารถจุของได้ในระดับหนึ่งอารมณ์ประมาณอันเมล่าเลยพร้อมกับอัปเกรดเครื่องเสียงให้รองรับ Nissan Connect เวอร์ชันใหม่ มาพร้อม Apple CarPlay และ Android Auto ในล็อตหลังๆ แถมกระจกไฟฟ้าที่หลายคนบ่นกันว่าทำไมให้แค่คู่หน้า งวดนี้ให้กันครบสี่บานแล้ว ถ้าไม่เชื่อดูที่ประตูหลังได้เลย และที่สำคัญใครที่รอเกียร์ออโต้นี่คือคิวของคุณครับ โดยมาเป็นแบบรางตรง พร้อมกับตกแต่งด้วยสีดำเงา และมีการตกแต่งด้วยเมทัลลิก ส่วนขุมพลังไหนจะโชคดี เดี๋ยวมาลุ้นกัน แถมเบาะนั่งลายใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์เตะตากว่าเดิม นอกจากนี้ยังแนะนำรุ่นย่อยใหม่อย่าง N Sport ที่จะมีการเติมคิ้วสีดำบริเวณชายล่างทั้งด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง ตลอดจนกันชนหลังก็จะมีการทำลายคาร์บอนพร้อมกับโลโก้ N Sport ส่วนกระจกมองข้างก็จะตกแต่งด้วยสีดำเช่นกัน พร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ห้า ก้านแบบเข้มยกวง ภายในมาพร้อมวัสดุอาคันทาร่าสีดำ ทั้งแดชบอร์ด แผงประตู ไปจนถึงเบาะนั่งก็จะทำลวดลายที่ดูสปอร์ตขึ้น เดินด้วยตะเข็บสีขาว และลวดลายพิเศษที่จะมีเฉพาะตัวนี้เท่านั้น ส่วนรุ่น N Design ก็จะเหมือนกับ N Sport เลย เพียงแต่พวกชายล่างก็จะตกแต่งด้วยสีต่างๆ รวมไปถึงตัวกระจกมองข้างอีกด้วยสำหรับขุมพลังเท่าที่เช็คล่าสุด ดูเหมือนว่าบางประเทศยังคงใช้เครื่องเดิมอยู่ แต่ส่วนมากก็จะใช้เครื่องใหม่กัน อย่างเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ โดยมีความแรงให้เลือกถึง สาม ขนาดด้วยกัน แบบแรกก็จะเป็นขนาดเล็กสุด มีกำลัง เก้าสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่งแน่นอนว่า upsize มาจากเครื่องยนต์ ศูนย์จุดเก้า ลิตรที่เราไปก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเกิดอยากได้เครื่องแรงกว่านี้ ก็จะมาพร้อมกับกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อย แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะ และอัตโนมัติ Xtronic ซี วี ที และถ้าถามว่ามันเหมือนกับอันเมล่าบ้านเราหรือเปล่า ต้องบอกว่าแรงม้าเท่ากัน แต่แรงบิดของเครื่องนี้มากกว่าอันเมล่าไทยถึง แปด นิวตันเมตร แต่ถ้าอยากได้แบบแรงสุดติ่งแล้วก็กำลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย นิวตันเมตร สองร้อย นิวตันเมตรนั้นถ้าเฉพาะตอน boost เลย แถมเกียร์ธรรมดาถูกอัปเกรดเป็น หก จังหวะ แม้มีแค่ขับเคลื่อนล้อหน้าทุกขุมพลัง และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของ Nissan Micra ในรหัส เค สิบสี่ สำหรับฝั่งยุโรปและบางประเทศ ซึ่งหลายคนรวมถึงตัวคนเล่าก็รู้สึกเสียดายเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าเหตุผลสำคัญมันอยู่ที่ตัวรถนั้นจะประกอบที่โรงงานเลอโนในฝรั่งเศส จึงไม่แปลกใจที่หลายๆอย่างนั้นจะโฟกัสไปที่ตลาดยุโรปเป็นหลักนั่นเอง ถึงแม้ว่าตัวรถจะมีการอัปเดตดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ภายในที่ดูล้ำยุคล้ำสมัย ปรับปรุงคุณภาพต่างๆให้ดีกว่าเดิม พร้อมทั้งขุมพลังในช่วงแรกที่แรงขึ้น แต่น่าเสียดายที่ว่ามีแค่เกียร์ธรรมดาเท่านั้น จึงต้องมาแก้เกมในภายหลัง และดูเหมือนว่าอาจจะสายเกินไป แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะนิสสันอัลเมร่าโฉมปัจจุบันก็เอาจากไมคราไปเยอะอยู่ จึงพอทดแทนก็ได้มั้งนะ ซึ่งหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของ Nissan Micra อี วี ที่จะมารับช่วงต่อแทน สำหรับเนื้อหาทั้งหมดไปดูได้ในคลิปของ Nissan Micra ได้เลย และหลังจากนี้จะมีรถรุ่นไหนที่จะมาอยู่ในพาส่อง อันนี้ค่อยมาว่ากันในภายหลังครับ